ย้อนไปดูการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบหนึ่งปีเมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีนะคะก็เน้นย้ำในเรื่องของความพยายามในการแก้ไขปัญหาในทุกมิติค่ะรวมถึงได้ให้คำมั่นในการวางแนวทางปฏิรูปประเทศในช่วงการบริหารประเทศที่เหลืออยู่อีกหนึ่งปีหกเดือนเพื่อที่จะส่งงานต่อให้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวแถลงผลงานรัฐบาลในรอบหนึ่งปีว่าการเดินหน้าแก้ไขปัญหาที่ครอบคลุมในทุกด้านและจะปฏิรูปประเทศให้สำเร็จภายในระยะเวลาที่เหลืออยู่หนึ่งปีหกเดือนนับจากนี้ ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีได้ร่วมแถลงผลงานต่อจากนั้นค่ะอย่างเช่นคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจก็บอกว่าปัญหาเศรษฐกิจของไทยนั้นมาจากข้อจำกัดของระบบการเมืองของไทยค่ะดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงได้ให้นโยบายว่าหากเรื่องใดสามารถดำเนินการทำได้ทันทีก็ให้ทำเลยนะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงมีความคืบหน้าในหลายประเด็นทั้งการแก้ไขปัญหาการประมงที่ผิดกฎหมายและปัญหาของกรมการบินพลเรือน ซึ่งการแก้ไขปัญหาผู้อิทธิพลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้วซึ่งในขณะนี้มีรายชื่อของผู้มีอิทธิพลและเตรียมดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนการขับเคลื่อนงานด้านกฎหมายผู้ที่ชี้แจงคือคุณวิษณุเครืองามก็ชี้แจงว่างานที่จะดำเนินการในปีหน้าคือการวางระบบการแต่งตั้งข้าราชการระดับอธิบดีปลัดกระทรวงโดยจะใช้ระบบประเมินอธิบดีปลัดกระทรวงมีการปฏิรูปตำรวจรวมถึงการปฏิรูปกฎหมายเศรษฐกิจโดยใช้หลักประชารัฐค่ะ ขณะที่พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรองนายกรัฐมนตรีด้านสังคมก็ระบุว่ามีผลการดำเนินงานที่สนับสนุนการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเด็กปฐมวัยไปจนถึงผู้สูงอายุและไม่ทอดทิ้งประชาชนผู้ด้อยโอกาสค่ะซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะได้แถลงสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ